ผมสงสัยพี่ผมนั่งดูทุกคืนเลยนะพอเราเปิดเจอพี่ปุ๊บอยู่ดูอีกแล้ว
ต่อ
ครับ
ก็เลยนึกถึงพระ พ่อที่ให้มาองค์นี้เพราะ
องค์นี้เออโหขอขอให้แท้พี่ คือผมมาสงสัย
ครับ
ด้านข้างเนี่ยมันปิ เดี๋ยวเราก็มาบรรจุกระสุนก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา ลุ้นดูนะครับว่าวันนี้เราจะกลับบ้านมือเปล่าหรือว่า จะโชคดีกลับบ้านครับผม เนื่องด้วยก็มันมันก็สงสัยอ่ะองค์เนี้ยมันดูแล้วมันก็ ติดติดแล้วมันก็สงสัย เพื่อที่ว่าคลายความสงสัยของตัวผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้ของดีทีเด็ดกลับไปหรือเปล่าครับผมเจอกันครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันที่ จังหวัดสมุทรสาครนะครับเนื่องด้วย เอ่อมีพี่จากทางบ้านนะครับส่งรูปภาพมาให้ผมนะครับ แต่ผมดูแล้วก็ผมก็สงสัยอ่ะเพื่อที่ว่า คลายความสงสัยระหว่างพี่เขากับผมผมก็อยากให้พระองค์เนี้ย มันแท้เพราะที่ว่าถ้าแท้เนี่ยผมก็จะได้ทำการซื้อขายฮะและอย่างหนึ่งเป็นพระทางผมที่ผมชอบด้วย นะครับ ก็อยากให้สมหวังอ่ะทั้งพี่เขาแล้วก็ผมด้วยแล้วก็แต่ก็ ดูแล้วมันสงสัยมากดูแล้วมันติดติดนิดนึง แต่แต่ยังไง เพื่อคลายความสงสัยไม่งั้นผมนอนไม่หลับแน่นอนไม่หลับมาหลายวันแล้วตั้งแต่ดูรูป คลายความสงสัยแล้วทำให้ผม นอนหลับสักทีนะครับเดี๋ยวเราไปเจอพี่เขากันนะครับเดี๋ยวเรามาดู โทรหาพี่เขาก่อนเพราะว่าเนี่ยเขาส่งภาพมาทาง ไลน์นะฮะ ส่งมาทางไลน์ นี่ ในตรงนี้เลย นะครับ ก็ พี่เขาบอกว่าเขาเป็นเชฟ แล้วก็ส่งภาพพระองค์นี้มาแล้วบอกว่าตลับตลับไม่มีไม่เหลือแล้วเหลือแต่พระก็เป็นพระของคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ก็คลายความสงสัยของผมหน่อย เดี๋ยวเราโทรหาพี่เขาก่อนว่าเขายังไงบ้าง มาลุ้นกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
เออพี่ครับพี่ผู้ชายพี่ผู้ชายเอ่อ
จ้า จ้า
ที่เขาโทรหาผมครับโทรนัดผมไว้ครับ
จ้าจ้า
นี่อีกอีกอีกนานไหมถึงพอโตชิโน่
ผมไม่ผมว่าไม่น่าจะเกินสักยี่สิบนาทีน่าถึงนะ
อ่างั้นเดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งนะไม่ไม่ไม่ก็ก็ประมาณเวลานี้แหละ
ได้ครับ ครับครับ
ถ้าพอโตชิโน่นี่ถึงแล้วเดี๋ยวเจอตรงนั้นมันจะไม่น่าจะมีอะไรอเมซอนหรือเปล่า
มีร้านเต็มไปหมดเลยพี่ตรงนั้นนะ
จับ
ผมชอบ
เออร้าน ร้านเยอะแยะ
ผมชอบเข้าไปซื้อของกินบ่อยเต็มหมดเลยร้านข้างใน
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวถึงตรงนั้นแล้วเดี๋ยวโทรคุยกันว่าอยู่ตรงไหนนะ
ได้ครับพี่ครับได้ครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับพี่สวัสดีครับครับ
ขอบคุณครับ ก็ เรามาติดตามกันนะครับ ผมก็ ดูแล้ว พี่เขาเนี่ยปกติคุยกับพี่ผู้ชาย แต่วันนี้พี่ผู้หญิงรับสาย ก็ดูแล้วก็ตื่นเต้นกันทั้งคู่ ก็คงอยากจะให้พระเขาแท้นะ แต่ผมตื่นเต้นกว่า เพราะว่าผมนอนไม่หลับเลย เพราะพี่เขาส่งมาเขาบอกว่าเป็นพระของคุณพ่อด้วย แล้วก็คุณพ่อเนี่ยเสียไปแล้วนานแล้ว แล้วก็เป็นพระที่เขาได้ได้มา แล้วก็เป็นสมัยก่อนเนี่ยเป็นพระอยู่ในตลับทอง แต่เขาดันแกะตลับทองออกไปแล้วเหลือตอนนี้เหลือแต่พระ ก็มาลุ้นกันนะครับ ก็ขอให้ผมสมหวังสาธุ หลวงปู่ต้องเมตตาผมครับผม <laughs>
อ่าฮัลโหลครับ
พี่มันผมเลยมานะครับ ตรงนี้เรียกพอตโกอ่ะพี่
อ่าอย่างนั้นโอเคเดี๋ยวผมขับขึ้นไปนะ
โอเคครับพี่ได้ครับได้ครับครับพี่ขอบคุณครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคครับครับสวัสดีครับ
ขับรถจนเลยนะครับ <laughs> ก็เราก็ ก็เดี๋ยวก็เลยนัดพี่เขาให้พี่เขาขยับขึ้นมาเพราะว่าตรงข้ามรถมันติดมาก พอดีก็เราได้ไปงานต่อจาก จากนี้ไปก็ได้ไปที่แม่กลองต่อนะครับเผื่อไปดูของดีทีเด็ดที่แม่กลองต่อ ว่าจะมีอะไรเด็ดๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันนะครับ
คือตอนแรกมันอยู่ในตลับทองไอ้มีมี
มีรูปอยู่
มีมีรูปอยู่
ก็พี่ส่งพี่ส่งรูปสลับทองมาผมว่า แต่ผมดูแล้วมันติดติดมากเลยนะ คือบรรยากาศอะพระมันโอเค
อ่า
เพราะว่าบรรยากาศอะมันได้เลย แต่ผมดูแล้ว
ครับ
แหม ผมสงสัยพี่ผมนั่งดูทุกคืนเลยนะ
แล้ว
พอเราเปิดเจอพี่ปุ๊บอยู่ดูอีกแล้วไอ้ห่าเอ้ยแม่ง
สงสัยจะมีบน <laughs> สงสัย
คือพี่ด้วยด้วยด้วยบรรยากาศของรูปภาพด้วย แล้วก็ รูปอะมันไม่ค่อยชัดด้วยแล้วมันก็
อ่าอ่า
มันคลุมเครือ <laughs> นั่งดู
แต่ว่า แต่ว่าท่านอยากจะอยู่กับพี่อ้วนหรือเปล่าไม่รู้นะ
ขอผมผมอะอยากให้แท้อยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าผมอยากแท้เนี่ย
เออแล้วก็
ผมก็ได้ซื้อทำการซื้อขายใช่ไหมครับ
ครับ
ได้สมหวังทั้งพี่ทั้งผมผมก็อยากให้สมหวัง แต่ถ้า
แต่ผม แท้จริงๆอ่ะหัวเพราะว่าตั้งแต่สมัยปู่ผมอยู่วิสุทธิกษัตริย์เขาเป็นคนธรรมะธรรมโม
ครับ
แล้วก็เขาคงตอนนั้นเราได้มาจากเอ่อหลวงพ่อเลย
ครับ
หลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาสเก่าแล้วก็ พอดีพ่อผม
พี่คนในกรุงเทพ
ผมคนกรุงเทพ
คนข้างในกรุงเทพเลย
พ่อ ใช่คนกรุงเทพทีนี้ผมมาซื้อบ้านก็มาสมุทรสาครเพราะว่า เออเรามาทำร้านอาหาร
เออ
จะทำร้านอาหาร
แล้วช่วงนี้ไม่ดีแล้วนะพี่
มันไม่ดีทีนี้แต่ผมลงลงทุนไปตั้งแต่ช่วงโควิดไปครึ่งครึ่งกลางๆ
ครับ
แล้วทุกวันนี้เนี่ยที่ผมต้องมานั่งคิดว่าหาเงินทุนจะมาลงทำร้านต่อ
ครับ ครับ
ก็เลยนึกถึงพระ พ่อที่ให้มาองค์นี้เพราะ
องค์นี้เออโหขอขอให้แท้พี่เพราะว่าผมไม่อยากคือผมเนี่ยพวกพิสมเด็จเดี๋ยวผมจะพิเศษไงถ้าแท้เนี่ยมันไม่ต้องห่วงผมที่ได้ตังค์ผมแน่นอน
เพราะ เพราะว่า
ผมอยากให้แท้อยู่แล้ว
เพราะว่าพ่อผมอะ ท่านเอ่อเป็นคนค้าข้าวเกษตรรุ่งเรืองแล้วทีนี้พวกตามโรงสีต่างๆเนี่ยเขาชอบพอปีหนึ่งปีหนึ่งเขาจะมีพระมีอะไรมาให้เออ
ครับ ครับ ของสมนาคุณ อ๋อ
เสร็จแล้วเขาก็มาเห็นพระสมเด็จองค์นี้ด้วย
แล้วเขามีให้พี่องค์เดียวเลยเหรอองค์อื่นไม่มีเลย
องค์อื่นมีเยอะแต่ทีนี้
อยู่พี่อยู่กับพี่ชายอยู่พี่ชาย
แต่ทีนี้เราก็ไปแจกลูกแจกหลานพวก อะไรไปแล้วอ่ะเยอะ
เออ
ใช่
ในถาดอ่ะแล้ว
ครับ ครับ
แบตหมดทีนี้ผมก็เลย เอ่อนึกถึงพระองค์นี้เพราะ
อ๋อในถาดมีพัดอีกเต็มเลยครับ
มีมี
มีรูปด้วย
มีมีแต่นี้
โอ้โหงั้นได้ดูรูปมันได้วงวงได้แล้วพี่ตามได้
เยอะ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 มากเยอะมาก
อันนั้นว่าเดี๋ยวผมค่อยส่งมาให้ดูก็ได้
เพราะว่าสมัยก่อนคุณ
เออ
แต่
พ่อเขานี่ใครให้พระมาเรียบเลี่ยมเก็บทุกองค์เลย
เออ
เป็นร้อยองค์เลยนะ
อยู่ในเครื่องหรือเปล่าไม่รู้ เครื่องตัวเองมีหรือเปล่า ผมก็เมื่อกี้รีบไงไม่เป็นไรนะว่า
นานมัน
ได้ครับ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 
ผมส่งให้ดูก็ได้ทีหลังก็ได้ แต่นี่ก็เลยว่าองค์เนี้ยเมื่อก่อนนี้พวกเจ้าของโรงสีเนี่ยเขาก็มาเห็นพระพ่อผมใส่อยู่ครั้งสองครั้งเองแล้วก็บอกว่าเฮ้ยโอ้ยองค์นี้ได้มาจากไหนแต่นี้อ๋อพ่อผมก็ของปู่มา
ครับ
ให้มา
ครับ
โอ้ยองค์นี้สวยมากเลยเนี่ยโอ้เก็บไว้ดีๆนะองค์เนี้ยหลายตังค์นะอะไรอย่างเงี้ยพ่อผมเป็นคนไม่ได้เล่นพระ
ครับ
เป็นคนจีนมาจากเมืองจีนแล้วไปไหนมาแก
คนจีนโบราณน่ะ
อากงอากงผมก็มาจากจีนเหมือนกัน
เออ เขาก็ไม่ยอมใส่อยู่แล้วเก็บไว้ในเซฟจนพ่อผมเสียเองผมก็เลยแกะเองไงไม่งั้นเขาแกะผมกลัวแตก
มันมีปัญหากันนะพี่เรื่องแกะพระเนี่ยผมเคยเ
เนี่ยแกะ
กลัวเลย
ซียนเซียนรุ่น
เองเลย
แกะเอง
เซียนรุ่นพี่อ่ะ แม่งแม่งงัดปุ๊ไอ้ที่เจ้าของก็ตีสองล้านสี่อ่ะผมเห็นคาตาอะไรพิมพ์สังคติจำแม่นเลยแม่งหักคามือเลย
พวกแกะเองเลยใช่ไหมที่ฟันนะ
โอ้ ค่อยๆแกะบอกเฮ้ยมือเราก็ใหญ่ก็กลัว
แล้วก็ใช้มันมีโฟมอยู่ข้างในใช่ไหมจับโฟมขึ้นมามันก็ดึงติดออกมาเลยแล้วก็ไปแงะจบ
ครับพี่ ครับ แล้วพระพี่มาองค์เดียวใช่ไหม
องค์องค์เดียวฮะ
ขอให้สมหวังนะพี่
ครับครับสาธุ
โถหลวงปู่หลวงปู่โตเมตตาผมด้วย
ขอให้อ่ะ
ผมเตรียมเงินมาเรียบร้อยเตรียมมาเล่นกับพี่เลยแหละไม่ต้องห่วง
เล่นเลยเหรอ
อันนี้ก็ในคือคือแกะออกมาแล้วนะ
ครับพี่ครับพี่
อ่า
ขอดูหน่อยเพราะมันคาใจผมมากดูแล้วผมแบบโอ้โห
ได้ได้ อ่า
คือถ้าผมไม่ได้ดูเนี่ยผมก็คงกลับไปนอนไม่หลับอ่ะเพราะว่า
โอ้แปลว่า
ต้องให้
ผมผม
ท่านอยากอยู่อะ
ต้องต้องให้
ผมสไลด์รูปหลายทีแล้วมันก็
ต้องให้หายสงสัยใช่ไหมล่ะพี่โบ
ให้พี่ผมดูแล้วผมสงสัยมากเลยว่า
แกะได้เลยครับแกะ
เออมันจะแท้มันจะอะไรยังไงบ้างวะมันอะไรยังไงวะ <laughs>
แกะดูได้เลย
คือผมอะสงสัย
ครับ
ด้านข้างเนี่ยมันปิโดยคือพังขุนพรหมส่วนใหญ่มันไม่ไม่มันไม่ปิไง
อ๋อ
ผมก็สงสัยคือดูแล้วแบบด้านหน้าด้านหลังมันดีมากเลยนะแต่เอาเนี้ยข้างๆมันดันปิผมก็นั่งดูแล้ว
อืม
สงสัยแบบสงสัยมากอะ
เหรอ
แล้วผมก็นอนไม่หลับหลายวันอะ
<laughs>
ผมจะทักหาพี่ตลอดเห็นปะ
เห็นเขา
สามสี่วัน
เกี่ยวกับเพราะว่าความเก่าวะคะเนื้อก็เลยแห้งมันก็เลยแบบ
ไม่ไม่ไม่พี่ส่วนใหญ่มันมันจะมัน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 จะไม่ลั่นอย่างนี้
แห้ง
แต่จริง ๆ แล้วถ้าพี่อ้วน ไม่เป็นไร ถ้าสมมติพี่อ้วนชอบจริงๆอ่ะเดี๋ยวราคาคุยกันก็ได้ไม่เป็นไรนะให้พี่อ้วนดูให้โอเคก่อน เพราะว่าจริงๆผมก็ตั้งใจว่าจะ ต่อเติมร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ดูเนี่ยพี่ถ้าผมถ้าผมดูแล้วมันโอเคไม่ติดอะไรผมไม่ยุกยิกหรอกผมแบบหมายถึงว่า
ครับ ครับครับ
ผมจะแบบ พี่ว่าเท่าไหร่ผมก็ว่าเท่านั้นนะไอ้ราคาที่พี่บอกล้านกว่าบาทนะผมซื้ออยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ป่ะแต่พอดูแล้วมัน
เราก็ไม่รู้เราไม่รู้ไงว่าเขาเขาซื้อขายกันยังไงอ่ะ
พอดูแล้วมันติดติดไงพี่เนอะ แต่ที่ผมมาดูเพราะอะไรวะรักทองมันเก่าไงพวกเนี้ย
ใช่อันนี้จริงนะ
ใช่ค่ะ
นี่รักทองมันแบบว่าพระแม่งแบบพระเก่านะแต่ว่าด้านข้างมันไม่ได้ไงสมเด็จตรงเนี้ย พี่อย่าว่ากันนะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมอยากซื้อพี่อยู่แล้วมันตั้งใจมาซื้อพี่มากๆเลย
เหรอ
อยากซื้อตั้งใจซื้อมากเลยอะ
อืม
แต่พระเนี่ยพอมันลั่นลั่นด้านข้างเนี่ยผมก็ดูแล้วแบบ แหมสงสัยตั้งแต่ที่บ้านแล้วแหละแต่ว่า
เหรอ
เพื่อที่ว่าผมอ่ะจะหายสงสัยไม่งั้น ผมก็คงนอนไม่หลับอีกหลายวันนะเออ
อืมนอนไม่หลับ ด้านข้างมันยังเป็นยังไงนะคือเป็น
พวกนี้พวกพวกนี้พวกอย่างเงี้ยครับนี่
ครับ
คือพระบางขุนพรหมเนี่ย ข้างเนี่ยเขาจะไม่ลั่นเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อ๋อ
คือข้าง
ไม่ใช่ว่าจะแตกเหรอ ข้างลั่น
ไม่ฮะ เนี่ยเขาจะเป็นข้างเขาจะเป็นอย่างเงี้ยหมด
ๆอืม
อันเนี้ยข้างเขาจะเป็นอย่างเงี้ย นี่ นี่ข้างบางขุนพรหม
อ๋อ
เนี่ย เนี่ย
อ๋อเข้าใจ
เนี่ยครับแล้วต้องเป็นอย่างนี้หมด
อ๋ออ๋อ
เนี่ย มันจะแบบ ไม่เปียแล้วที่กุพวกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องประมาณอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
ผมดูแล้วผมก็สงสัยเนี่ยอย่างเงี้ยยิ่งยิ่งแท้เลย
อืม
คือพี่ส่งรูปมา
เออ
พอผมบอกพี่ถ่ายรูปส่ง
เออเออใช่
หน้าหลังข้างมาใช่ไหมตอนแรกพี่ส่งด้านหน้ามาอย่างเดียวผมบอกขอรูปส่งข้างมาหน่อยแล้วผมก็ดูแล้วผมก็นั่งดูทุกวันเลยนะดูยิ่งดูมันก็ยิ่งสงสัยแม่งด้านหน้าแม่งโคตร
อ่า อืม
โคตรแท้เลยอะด้านหน้ามันแท้เลยนะแต่พอ
อืม ด้านข้าง
ด้านหน้านี่เออผมบอกว่าส่งด้านข้างมาเพราะผมไม่มั่นใจเพราะผมเห็นข้างปุ๊บเนี่ยผมก็ ตอนที่ผมถ่ายถ่ายบนรถอะผมบอกประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอยากให้แท้
อืม
แล้วก็แล้วก็อยากสมหวังอะเพราะว่า พระเนี่ยสำคัญต้องด้านข้างด้วยอะไรด้วยไงพี่มันถึงจะสำคัญนะพระมันต้องดูหลายๆแบบดูแบบซ้ายขวาหน้าหลังไม่งั้นมันก็ไม่ได้ไงเพราะเราจ่ายตังค์เยอะๆแพงๆไงพี่เราต้องดูให้ละเอียด
อ๋อ อืมโอเคเข้าใจ
ผมเอานี่เอานี่มาฝากครับพี่ครับ
โอ้ย ไม่เป็นไร
เอามาฝากพี่
อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่เอามาฝากพี่ไอ้ไอ้นี่ส้มส้มโอเอ่อทับทิมสยาม
โอ้ โอ้ยขอบคุณมากขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆนะขอให้โชคดี
ครับพี่ ครับพี่ครับพี่ ครับพี่ครับครับพี่ครับขอบคุณพี่เช่นกันนะเพราะว่าเสียเวลานะพี่
ครับไม่เป็นไร
ผมอยากให้ อยากให้
ครับ
มันพี่ได้อยู่แล้วแหละเพราะผมก็อยากซื้อใช่ไหม
อืม ครับ
ผมแหม
ไม่เป็นไร
นัดนัดพี่สามวันน่ะใช่ป่ะ สองสามครั้งน่าจะมาจะมาไม่ได้มา
เออสามมาใช่ อ่าโอเคล่ะขอบคุณมากครับครับโอเคนะ
ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ ก็วันนี้ก็ถือว่า คนเรานะมันก็ไม่มีอะไรสมหวังทุกอย่างนะมันก็ต้องมี ผิดหวังบ้างสมหวังบ้างนะถ้าสมหวังทุกอย่างมันก็คงแบบ ไม่รู้จะเอาตังค์มาเก็บไว้ไหนแล้วคงมีความสุขระเบิดเถิดเทิงแล้ว มันก็ต้องมีทั้ง ทุกข์บ้างสุขบ้าง เศร้าบ้างปะปนกันไปนะ แต่ก็เขาเรียกว่ารสชาติของชีวิตวันนี้ก็ถือได้ว่า มันก็ ถือได้ว่าคลายความสงสัยของเรา แล้วก็พี่เขาอ่ะก็ องค์เนี้ยถือว่าเป็นความหวังของพี่เขาเลยนะครับเพราะว่าพี่เขาก็อยากจะเอาตังค์ไปต่อยอดธุรกิจ ส่วนผมเองเนี่ยผมก็สงสัยว่าพระองค์เนี้ยจะแท้หรือจะจะแท้หรือจะไม่แท้อะไรเงี้ยวันนี้ผมก็หายสงสัยแล้วแต่ก็เสียดายแทนพี่เขานะครับเพราะว่าเป็นพระตั้งเก็บมาตั้งแต่ รุ่นบรรพบุรุษ และอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเป็นพระตั้งแต่คุณพ่อเขาด้วยสมัยก่อนแล้วก็ท่านเขาก็อายุเยอะด้วย ก็เสียเสียดายเหมือนกันอยากให้พระองค์นี้ดีนะครับ ก็ถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดนะ เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านนะที่กำลังดูอยู่หูผมอยู่ตอนนี้นะ ไลน์ ของผมนะครับผมดูเองทุกองค์นะแล้วก็ ถ้าเผื่อท่านใดเนี่ยมีของดีทีเด็ดเนี่ย ส่งมาได้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมเบอร์โทรศัพท์ด้วยผมติดต่อกลับถ้าผมถูกใจอันไหนที่ผมดูแล้วผมเฉยๆไม่ไม่ถูกใจเพื่อนๆ อย่าโกรธผมนะครับเพราะว่าผมขอทักไปหาเฉพาะองค์ที่ผมถูกใจเท่านั้นนะครับแล้วก็ฝากถึงแฟนเพจ เอฟ ซี จากทางบ้านด้วยนะครับ ถ้าเผื่อแนะนำพรรคพวกพาคนมาขายผมเนี่ย ผมมีให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกท่านทุกคนนะครับและพบกันใหม่นะครับกับรายการคุณพระมาโปรดครับผมและเจอกันครับผม